มาดูกันที่สถานการณ์น้ำกันบ้างนะคะ ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีค่ะ ประชุมวอรูม กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะคะ รับมืออุทกภัยดินถล่มจากพายุวิภา กำชับพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เร่งระบายน้ำ อพยพกลุ่มเปราะบาง และดูแลศูนย์พักพิงเต็มที่ค่ะ ที่ห้องวอรูมชั้นสอง ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ เป็นประธานประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ติดตามสถานการณ์อุทกภัยและดินถล่มจากอิทธิพลพายุวิภา และกำหนดแนวทางช่วยเหลือประชาชนให้รวดเร็วทั่วถึง โดยมีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย และนายภาสกรบุญยลักษณ์ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมผู้ว่าราชการจังหวัด ยี่สิบสอง จังหวัดในพื้นที่เสี่ยง และหน่วยงานด้านพยากรณ์อากาศ การบริหารจัดการน้ำ และการแจ้งเตือนภัยเข้าร่วมทั้งในและนอกพื้นที่ นายภูมิธรรมได้เน้นนะคะ ให้บูรณาการทุกหน่วยงานติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดพร้อมกับใช้ระบบแจ้งเตือนภัยผ่านมือถือและเครื่องจักรกลสาธารณภัยในจุดเสี่ยงเพื่อดูแลประชาชนได้อย่างรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านนางสาวธีรรัตน์ได้กำชับทุกจังหวัดค่ะสำรวจแล้วก็เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจและพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากพร้อมกับซ่อมแซมคันดิน กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำนะคะแล้วก็เตรียมกำลังคนเครื่องจักรและระบบสื่อสารให้พร้อมอพยพและแจ้งเตือนทันเวลาโดยเน้นให้ความสำคัญกับชีวิตประชาชนเป็นลำดับแรกค่ะพร้อมกับจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ทุกระดับเพื่อเร่งช่วยเหลือด้านอาหารน้ำที่พักอาศัยการแพทย์และความปลอดภัยด้านการสัญจร ทางด้านนายภาสกรธิบดีปภนะคะก็ได้รายงานว่าได้เปิดวอร์รูมติดตามสถานการณ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมพร้อมกับตั้งกองอำนวยการส่วนหน้าที่เชียงใหม่และส่งเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสิบสอง รวมถึงเครื่องจักรกลสาธารณภัยสนับสนุนพื้นที่เข้าถึงยากซึ่งเน้นทำงานเชิงรุกตั้งแต่การแจ้งเตือนการเตรียมศูนย์พักพิงและการดูแลการดำรงชีพและสุขภาพของประชาชนตลอดจนเร่งฟื้นฟูความเสียหายหลังสถานการณ์คลี่คลายให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ